เรากลับเข้าสู่อีกช่วงของรายการแรงชัดจัดเต็มนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดใจไฮโซม่านฟ้า ซึ่งแน่นอน นักสืบพันทิพย์เนี่ยไม่รู้ไปเอาข้อมูลมาจากไหนบ้าง น่ากลัวเหลือเกินค่ะ เพราะว่าแฉกันเป็นฉากๆ ฉากแรกก็คือเริ่มตั้งแต่นามสกุล จันทรสาขานามสกุลนี้ เขาบอกว่าไม่เคยได้ยิน และต้นตระกูลนี้ก็บอกไม่รู้จักคุณตกลงนามสกุลคุณเอามาจากไหน
ค่ะ แต่เรื่องนามสกุลนี่จริงๆเนี่ยต้องขอโทษเพราะว่าวันที่ไปออกรายการแฉ รายการหนึ่งนะคะ
พูดชื่อได้พูดชื่อได้
มันมี อ๋อได้ค่ะไปออกรายการแฉแต่เช้าค่ะแล้วคนนี้เนี่ยตื่นเต้นเป็นรายการสดรายการแรกเพราะอย่างที่บอกไม่ใช่ดารา
อืม ค่ะ
ไม่เคยออกรายการค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ถามเราพี่มดดำก็ถามว่า นามสกุลคุณเนี่ยมาจากภาคเหนือใช่ไหมหนูก็อ๋อค่ะมาจากภาคเหนือตั้งสติไม่ทันแต่จริงๆเนี่ยมาจากภาคอีสานค่ะจังหวัดมุกดาหาร นามสกุลจันทรสาขา
เดี๋ยวนะ ต้นตระกูลตัวเองอ่ะ
ค่ะ
มันจะจำผิดจำถูกกันได้ด้วยเหรอ
จำผิดจำถูกเพราะว่าตอนแรกเนี่ยม่านบอกตรงๆว่าไม่ทราบเรื่องต้นตระกูลเพราะว่าไม่เคยถามคุณแม่แต่เพิ่งมาทราบตอนที่มีเรื่องกันเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ตัวหนูเองหนูก็ตอนแรกก็รู้แค่ว่ามาจากภาคอีสานรู้มุกดาหารรู้ประมาณนี้ค่ะแต่ไม่รู้ลึกๆ
อืม
detail อะไรมากๆอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ทราบเพราะมันเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่มีการเล่าขานกันมาข้อเท็จจริงเป็นยังไงอันนี้หนูก็ไม่ทราบ
แล้วทราบมากน้อยแค่ไหนณวันนี้ว่าต้นตระกูลตัวเองมาจากไหนอ่ะพูดมา
ณวันนี้ก็คือโทรไปคุยกับคุณตานะคะที่เป็นเจ้าของนามสกุลณตอนนี้เลย
ค่ะ
เขาก็บอกว่าตอนนี้เขาสืบสาวเราเรื่องกันแล้วเขาเข้าใจแล้วว่าอ๋อแม่เป็นลูกของทนายเอกคุณตาหนูเนี่ยชื่อทนายเอกจันทรสาขาแล้วก็มีภรรยาชื่อรวยจันทรสาขาออกลูกมาเป็นแม่หนู
อืม
จันทรสาขาแล้วหนูก็เป็นลูกแม่หนูก็คือจันทรสาขา
แล้วทำไมหนูใช้นามสกุลแม่
โดยชอบธรรม เพราะว่าคุณพ่อคุณจริงๆเนี่ยตอนเกิดต้องใช้นามสกุลพ่อถูกไหมคะแต่คุณพ่อกับคุณแม่หนูเลิกกันตั้งแต่หนูอยู่ในท้อง
อืม อืม
แล้วคุณแม่ก็เลยให้ใช้นามสกุลแม่ลูกคุณแม่ทุกคนก็จะใช้นามสกุลแม่หมด
อืม เป็นจันทรสาขาหมด
เป็นจันทรสาขาใช่ค่ะ
นะคะในส่วนตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
มีคนบอกว่าการเป็นไฮโซของคุณ
ค่ะ
คือแค่ลัมโบกินีแต่ลัมโบกินีก็เช่าเขามา
ค่ะ ใช่บอกว่ามีการเช่ามาบอกว่าเป็นรถจดประกอบบ้างแหละเป็นรถที่ไม่ถูกต้องบ้างแหละ
อืม ทำไมไม่
อันนี้เนี่ย
โดนยึดเหมือนบอยปกรณ์
ใช่ค่ะคราวนี้เนี่ยม่านก็เลยเอาเอกสารไปชี้แจงแล้วก็แถลงข่าวเรียบร้อยแล้วว่าเป็น Lamborghini ของจริงที่ซื้อถูกต้องตามกฎหมายอย่างนั้นไฟแนนซ์ไม่ปล่อยนะคะ
ค่ะ อืม อันนี้ของจริง
ของจริงค่ะยืนยันแล้วก็เป็นชื่อเจ้าของรถก็คืออรประภัสจันทรสาขาอย่างที่ทุกคนได้เห็นในภาพแล้วนะคะเพราะว่าทะเบียน
ทำไมถึงต้องขับทำไมถึงต้องเป็นลัมโบกินี
เพราะว่าหนูเป็นคนชอบหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนชอบรถสปอร์ตตั้งแต่แต่ไรแล้วค่ะแต่ก่อนก็มีมันก็มีหลายรุ่นมีเฟอร์รารี่มีปอร์ชมีแล้วขับไล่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 มาแล้วแต่
เออ คันนี้ราคาเท่าไหร่
10 กว่าล้านค่ะ
10 กว่าล้าน
ใช่ค่ะ
แล้วคันอื่นๆ
คันอื่นก็ราคาประมาณไม่หนีกันเท่าไหร่ค่ะประมาณนี้ค่ะ
เออ สามารถซื้อบ้านให้กับทีมงานได้ทั้งหลังเลยนะ <laughs> เอาเป็นว่าถามสักนิดนึงแล้วบอกว่าเครื่องประดับก็เก๊อีก
ค่ะ เครื่องประดับปลอมอันนี้ก็ให้วัดกันเลยเอาเครื่องจี้เพชรมาจี้กันเลยคือมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
อืม
หนึ่งคุณสามารถซื้อรถคันละ10 กว่าล้านได้แค่แหวนแค่อ c เซสซอรี่แหวนแบบหนูคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ตลกมาก เนี่ยค่ะ
คุณคะ
ค่ะ
อันนี้กี่กะรัตเนี่ย
อันนี้10ค่ะ
ใหญ่ไปไหมอะ
ใหญ่ค่ะใหญ่ดีค่ะ
ทำอะไรสะดวกเหรอ
สะดวกค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะพี่บุ๋ม
ใหญ่มากอะคุณผู้ชมขา ขอโทษนะคะเคลี้ยงหัวหมาแตกอะ
ค่ะ <laughs> ยังไม่แตกค่ะพี่
ใหญ่งั้นเลยอะ
ค่ะ
การเป็นไฮโซนี่คือมันต้องมีทั้งเครื่องเพชรทั้ง ลัมโบกินี่ทั้งอะไร full option มากอะ
จริงๆจริงๆม่านว่าไม่เกี่ยวหรอกเขาต้องว่า full option แต่ว่าด้วยโดยส่วนตัวเนี่ยม่านรู้สึกว่าการซื้อของพวกเนี้ยมันเป็นเหมือนการลงทุนค่ะพี่บุ๋มมันดีกว่าหนูไปซื้อเสื้อผ้าตัวหนึ่งหมื่นสองหมื่นสำหรับม่านนะ
อืม อืม อืม
เสื้อผ้าเนี่ยม่านไม่ซีเรียสเลยจริงๆใส่อะไรก็ได้เพราะว่ามันอยู่ที่ไม้แขวน
อืม
ถ้าถามม่าน
อืม
รู้สึกว่าสิ่งที่ควรจะซื้อที่เป็นสินทรัพย์เนี่ยคือพวกเนี้ยแหวนนาฬิกาเพชรแต่รถนี่วัดไม่ได้เพราะรถมันก็ตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะราคามันก็เป็นเรื่องธรรมดา
เขาบอกว่าคุณน่ะไปท้านักสืบพันทิป
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรให้แฉแฉมาเลยทีพอเขาแฉมาแล้วคุณกลับหงายเงิบ
ค่ะ ค่ะ เพราะคุณแฉเรื่องไม่จริงไงคะม่านไม่ได้หงายเงิบเลยเพราะถ้าหงายเงิบไม่กล้ายืนอยู่ตรงนี้หรอกค่ะและไม่กล้ามาพูดไม่กล้าแถลงข่าวแล้วก็ไม่กล้าเอาหลักฐานมายืนยันหรอกค่ะนักสืบพันทิปก็เอาหลักฐานมายันสิคะว่าคุณพูดจริงแต่ม่านเอาหลักฐานที่ถูกต้องตามกฎหมายมายันแต่คุณไม่กล้ายันกับม่านก็แปลว่าคุณไม่จริงคุณนั่งเทียนเขียนแต่ม่านต้องเขียนด้วยหลักฐานคุณก็ลองคิดดูว่าควรจะเชื่ออะไรมากกว่ากัน
อืม อืม อืม
เพราะสิ่งที่เห็นมันชัดเจนอยู่แล้วมันคืออะไร แต่ถ้าคุณพูดคุณก็พูดพูดพูดคนอยู่ในมุมมืดนะพี่บุ๋มจะเขียนอะไรก็ได้จะเขียนว่าเราเลวขนาดไหนก็ได้เราจะขายตัวเราจะมั่วนู่นเขาเขียนได้หมด
อืม อืม อืม
เพราะเขาไม่รู้ว่าคนคนนี้ที่เขียนคือใคร
อืม
แต่ลองบอกให้ทุกคนที่ออกมาเนี่ยแล้วพูดสิว่าคุณเขียนอะไรไปบ้างเขากล้าออกมาไหมไม่กล้า
อืมในส่วนของคุณแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทำไม
ค่ะ
นักสืบพันทิปหรือคนในโลกโซเชียลต้องให้ความสนใจคุณมากขนาดนี้ ขอคำตอบหน่อย
อันนี้หนูไม่หนูพูดจริงว่าหนูตอนแรกเนี่ยหนูก็อยู่ในสื่อมาตั้งนานแล้วนะคะ
เพราะว่าคนก็ต้องถามอ่ะคุณเป็นใครอ่ะจู่ๆโผล่มายังไงทำไมถึงต้องไปนั่งให้ความสนใจกับผู้หญิงคนนี้มากมายนะเออ
ค่ะ หนูก็ไม่เข้าใจ อันนี้หนูก็ไม่เข้าใจ คือหนูก็ไม่เข้าใจว่าโอเคผู้หญิงคนอื่นใส่แหวนเพชรไม่มีใครถามเลยว่าใส่จริงหรือปลอม
อืม
แต่พอเป็นม่านฟ้าใส่ไม่ได้ ทุกคนต้อง มันใส่อะไรนู่นนี่นั่นแบรนด์อะไร คืออันนี้หนูก็ไม่เข้าใจ
อย่างแรกฉันรู้แหละเพราะเธอชื่อม่านฟ้าอีมดดำเลยเข้าใจว่าเธอมาทางเหนืออย่างที่สองเออ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเอาเป็นไปได้ <laughs> ใช่
เออ อย่างที่สองเพราะเธอยังเด็ก
ค่ะ ใช่ค่ะอายุ 25 ปีค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ อ่ะเพราะเธอยังเด็กขับอะไรลัมโบกินี่มีอะไรแหวนเพชรไปเริ่ม
ค่ะ ค่ะ
นะต้องของปลอมแน่เลยมัน25 เองมันไม่มีปัญญามาหาอะไรขนาดนี้หรอกเพราะเขาไม่มีปัญญาได้ไง
อ่าค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
บางทีมันก็เป็นจุดเปรียบเทียบกัน
เป็นไปได้ ค่ะ ใช่เป็นไปได้
แต่ 25 คุณใส่สักขนาดนี้มันทำให้ดูสูงวัยไปไหมลูก
ค่ะ เออหนูรู้สึกว่า อ๋อมีคนถามหนูเยอะมากเลยค่ะว่าทำไมถึงใส่
เออ
หนูจะตอบว่าจริงๆแล้วอ่ะหนูทำงานตั้งแต่อายุ19พี่บุ๋ม
เออ
เราใช้ความสามารถเราเหนื่อย ตอนเด็กๆถามว่าเราซื้อของพวกนี้ได้ไหมหนูซื้อไม่ได้หรอกเพราะพ่อแม่หนูมีตังค์หนูไม่ได้มีตังค์
อืม อืม
พ่อแม่หนูก็จะมองว่าไร้สาระปัญญาอ่อน
อืม
แม่หนูด่าอยู่แล้วด่าแน่นอนโอเคแต่พอหนูโตขึ้นหนูรู้สึกว่าของพวกนี้หนูซื้อได้แล้ว
อืม อืม
หนูก็อยากสนองนี้ตัวเองว่าวันนี้ฉันทำสำเร็จแล้วฉันทำธุรกิจสำเร็จฉันก็ควรจะมีของ
จริงๆแล้วไอ้คำว่าทำธุรกิจสำเร็จเนี่ยตัวไหนที่ทำให้คุณรวยเป็นจริงเป็นจังก็ได้มากขนาดนี้มีเงินเป็นสิบๆล้าน
จริงๆเกือบทุกตัวค่ะมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะค่ะ
ไม่ใช่เป็นเพราะเป็นเมียนักการเมืองอย่างที่เขาเมาส์กัน
นักการเมืองเนี่ยหนูต้องบอกว่าเป็นแฟนกัน
ตอนไหน
เป็นแฟนกันเมื่อนานมาแล้วเมื่อหลายปีมาแล้ว
นาน นานมาแล้วคือกี่ปีมาแล้ว
น่าจะประมาณ30 ปีได้ค่ะ
3-4 ปี
ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น
คนจีบคุณเยอะไหม
ค่ะ เยอะค่ะ
อืมแน่นอน
เยอะเยอะค่ะเยอะค่ะไม่กลัว
ปัจจุบันมีแฟนหรือยัง
มีคุยค่ะยังไม่มีแฟนค่ะ
ยังไม่อยากเลือกเหรอ
ยังตอนนี้ยังเลือกได้อยู่ค่ะก็ยังอยากเลือกอยู่แต่ว่ามีคนที่คุยแล้วก็รู้สึกว่าเออถูกใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีแล้ว
ก็มีแล้วค่ะ
ในวงการนอกวงการ
ในวงการค่ะ
ในวงการด้วย
ในวงการค่ะ
นักร้อง
นักแสดงค่ะ
เคยเป็นนักร้องปะ
ไม่เคยค่ะ
เป็นนักแสดง
เนี่ยหนูยังงงว่าไอ้นักร้องมาจากไหนแล้วก็มีบอกว่าเป็น
ฟิล์มรัฐภูมิอะฉันขอถามเนี่ยกับฟิล์มรัฐภูมิคือใคร
คุณพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มเนี่ยเป็นเพื่อนกันค่ะเป็นเพื่อนทางธุรกิจเพราะว่ารู้จักกันเพราะว่าพี่ฟิล์มทำแอปแอปหนึ่งและตอนนั้นม่านทำสินค้าแบรนด์เนมด้วยเขาก็เลยอยากให้เหมือนมีการซื้อขายผ่านแอปของเขา
มาจากไหน อืม อืม อืม
ก็เลยรู้จักกันเป็นเพื่อนสนิทกัน
อืม
ค่ะ แค่นั้นไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลยค่ะ แต่คนจินตนาการไปเพราะว่าเห็นไปกินข้าวกันคุยกันสนิทกันเขาก็เลยจินตนาการว่าเอออาจจะเป็นแฟนกันหรือเปล่า
คุณสนิทกับหนุ่มๆในวงการมากน้อยแค่ไหนเนี่ย
เยอะค่ะ
ใช้คำว่าเยอะเลยเหรอ
เยอะค่ะเพราะมีเพื่อนในวงการเยอะค่ะและส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย
เออ เออ
เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยคบยาก <laughs> หนูพูดตรงๆพี่บุ๋มผู้ชายไม่ขี้เมาผู้ชายด่าด่าเลย
ด่าเลยแล้วด่าแรงกว่าผู้หญิงด้วยนะคะดิฉันจะบอกให้คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเรามีเรื่องราวดีๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะแต่สำหรับชีวิตของสาวไฮโซม่านฟ้าคงอีกยาวค่ะไม่ว่าจะเป็นการคบกันกับพระเอกหนุ่มสอ
ด่าแรงด้วย
คนนี้คือใคร อีกอย่างศัลยกรรมเธอทำอะไรมาบ้างดิฉันจะถอดเสื้อผ้าเธอหมดเปลือก อีกอย่างเรื่องของการที่เธอเนี่ยทำตัวให้เป็นข่าวเนี่ยจริงๆแล้วแค่อยากดังจริงหรือไม่ ในวันพรุ่งนี้เราจะมาเจอชีวิตเรื่องราวของไฮโซม่านฟ้ากันค่ะตอนนี้พบกับเรื่องราวดีๆก่อนค่ะ
ชีวิตดี ดู Bright TV